ครับ โอเค ก็มาพบกับ ช่องเรานะ YouTube ของผมนะ ปฐมพรนะครับ ก็ เมื่อกี้เมื่อกี้ทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์อันนี้ไปแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษ สำหรับ คือเราอยากจะให้ได้ข้อมูลความรู้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบมาติมาติดตามกันอย่างเดียว แล้วก็แบบ ไม่ได้อะไรนะครับ อยากจะให้แบบ เออ ได้ข้อมูลความรู้นิดนึงอะไรเงี้ยครับ เพราะเพจ เพจไร้สาระเพจอะไรเงี้ย ผมว่ามีเยอะแล้วนะครับ เยอะมากด้วย เราก็สนุกด้วย แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ ประมาณว่า ผมหวังว่าแบบว่าจะเอาคอนเทนต์ไป เพราะตอนทำอะไรมันจะคิดไม่ออกนะ มันต้องแบบว่าร่างไว้ก่อนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยแบบว่าต้องต้องอัดอันนี้ไว้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะคิดไม่ออกนะ
First blood.
คิดไม่ออกแปลว่า ไม่รู้จะคุยอะไรครับ
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ไม่รู้จะคุยอะไรอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดมี กรณีนี้ปุ๊บมันก็แบบ เออผมก็เฮ้ยเราอัดไปแล้วนี่ว่าเราขาดอะไรเหลืออะไรไหมอะไรเงี้ยเนาะ โอเคครับ เพื่อนมองเท่ง ผมก็ ทำหน้าที่ต่อไปครับ โอ้วันนี้หนักเลยวันนี้ มีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับ เอาซะเบื่อเลยแหละครับ นี่หนักเลยไม่เป็นไรเลิกงานละ รอวันเสาร์คิดถึงวันเสาร์ผมชอบวันเสาร์ จะได้ไปไหนมาไหนบ้างนะครับ ชีวิตนี้รอวันเสาร์เดียว เอ๊ะตัวส้มทำไมตายเพื่อนมันไม่ช่วยนะ ไม่เป็นไร หลังๆไม่อยากช่วยแล้วเพราะว่าเดี๋ยว
The revived flight will arrive in
แล้วเกมนี้ช่วยไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่า อัดอยู่มันจะช่วยยังไงเนาะ แล้วก็ไม่อยากตายง่ายด้วยเพราะว่าแบบ กำลังทำวิดีโออยู่เนาะ สายเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ ตายไหมเนี่ ย
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ไป เข้ามาฆ่าใช่ไหมเนี่ย ขอไปดูใจหน่อย มันอยู่กันยังไงเนาะ เกิดช่วยมันได้ ลองถามดูก็ยังดี
Chip terminal is almost ready.
เอ๋ ก็มันมีตัวเก่งอยู่นะ ตัวตัวนั้นเก่งนะครับ โอเค อื่นๆเหรอ ตอนนี้มันจะมี เมื่อกี้นะอัด โอ้ ถ้าอยู่ข้างบนนี่ช่วยไม่ได้ นะ
The safe zone is collapsing.
ตายแน่ ไม่ยอมครับ จบเลย คุณแล้วว่าอยู่ยังไง อยู่ข้างบนนะ ช่วยยากนะ ช่วยยากช่วยยาก
Dog tags have been scanned successfully.
เออ
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
เจอกันตอนหลัง แล้วกัน ขอบคุณก่อน อืม ขอบคุณ ขอบคุณ
Airdrop incoming.
ขอบคุณมาก เดี๋ยวตาย รีบกดเอาก่อน อืม อยากได้อันนี้จัง ผมผมผมชอบปืนอันนึงมากนะ มันเป็นปืนเอเขาเรียกว่าอะไรวะ บาซูก้า บาซู ก้า
The revived flight will arrive in one minute.
ชอบบาซูก้าชอบใช้บาซูก้า โอเค ดีนะไม่แอบมาฆ่าเรา ไป ปืน รอดนะครับ แต่ว่าเสียปืนไอ้นั่นไปเนาะ เสียปืนเล็งไปวะ ไรเฟิลไรเฟิลเสียปืนไรเฟิลไปนะ ก็คือหลังๆเกม
Your teammates on the revive flight.
นี้ไม่ใช่เกมแบบว่าเล่นอันนี้แล้วอะ กลายเป็นเกมแนว
Be careful. Poltergeist is active.
กลายเป็นเกมแนวเนี้ย ไม่มีปัญหาไปเลย ลุยไม่มีปัญหา ไม่กลัว โอเค
Airdrop.
โอเค ทำอะไรได้อีกไป ต้องการมันก็ เอ่อก็ต้องคิดคอนเทนต์เป็นอันนี้ภาษาไทยไงมันก็ต้องก็ต้องคิดเป็นอีกภาษาหนึ่งเลย ก็สนุกสนุกดีไปเล่นไปขำๆสนุกก็สนุกนะ เดี๋ยว ไปก่อนนะครับ
The revived flight will arrive in one minute.
นั่นแหละ โอเคคิดว่าน่าจะได้ ด้วย
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ไป จบ อืมเรื่องอื่นไม่รู้ ช่วยได้ก็ช่วย นะ
Airdrop has been delivered.
เดี๋ยวจะช่วยไม่ทันนะสิ ไปก่อนนะ เฮ้ยได้เลย ไปนะครับ
Airdrop has been delivered.
อ๋อ ปัญหาอีกแล้ว พูดเสียงไม่ไม่ดังนะ ไม่รู้พูดอะไร
Airdrop incoming.
โอเค ไป โอเค
Airdrop has been delivered.
สูงไม่เกินปอดไปหน่อย ไป เข้าวงก่อน เข้าวงก่อน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ในกรุงเทพจะมีแบบว่า ไอ้นี่เว้ย
The revived flight will arrive in one minute.
เว้ยครับขอโทษกรุงเทพจะจะมีแบบว่าคนต่างชาติมาเยอะมากช่วงนี้นะคนจีนนะคนจีนคนญี่ปุ่นนะ มาไทยอ่ะ ไทยนี่มันสวรรค์ของนักท่องเที่ยวจริงๆนะ ผมผมมั่นใจแล้ว ไทยมันมีทุกอย่างเนาะ ของกินที่ให้ดูอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยเนาะ ครบอ่ะไทย ไม่กลัว ไม่กลัวเลยกลัวเลยกลัวเลย นี่ไป ไม่กลัวเลย
Chip terminal is almost ready.
กลัวเลยไม่กลัวเลยไปต่อ ต่อเลยไหน อ่าแล้วก็รอดไปนะครับ ไป รอดไปเนี่ย
The safe zone is collapsing.
โอเค
Half of the teams are eliminated.
ต้องลุ้นมีคนตามหรือเปล่าเนาะประมาณนั้นเนาะ เรื่องอื่นเหรอต้องไปที่ไหนวะอ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจ ต้องไปที่ริมน้ำหายตัวเขียวนี่ดีกว่า ต่อ โอเค เหรอ ไปทีหลังก็ได้มั้งตอนนี้ต้องโล่งอยู่เนี่ย
Airdrop is coming.
ตัวตายนะเรื่องโล่ง ตรงนี้ไม่ดีคนเยอะง่าย แต่นี้กัน ไป โอ้สีเขียวมันเก่งเลยฮะ
Airdrop. The revived flight will arrive in one minute.
โอเคแล้วก็ นั่นแหละแล้วก็เวลาเข้าไปผมก็ได้คอนเทนต์ให้เนี่ยแหละให้คุณ ที่มาดูในช่องผมนี่แหละ อ่าอ่าอ่า
One.
ไม่ตายไป
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
The revived flight will arrive in one minute.
ไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้ยังมียังดีหน่อยมีอะไรโชว์ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรโชว์เลยนะครับ ยังดีนะ
Dog tags have been scanned successfully. Your team. Chip terminal is almost ready.
มันไม่เห็นผมเลยเนี่ย จริงๆต้องตายแล้วเนี่ย
The safe zone is your teammates on the revive.
ไม่เห็นแล้วดิ เอาต้องมาตายเพราะเรื่องนี้ใช่ไหม
Airdrop has been delivered.
ตายเพราะเรื่องเข้าวงใช่ไหม
Need backup.
ไป
Kill. Get the dog tags and help them return to the battle. The last revived flight will arrive in one minute.
จะรอดเหรอ รอดเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย
Be careful. Poltergeist is active.
อะไรวะ รอดเอง ว้าว อะไรเนี่ย
Down to the last five teams.
จริงอะ โอ้ผมงงแล้วนี่ ยิงคนจะตายนานแล้วเนี่ยสิบห้านาทีเนาะ อ่ามาคากันนะ งงเลยวะ โอเค แค่นั้นแหละที่ต้องการ อ่ะประมาณนี้นะครับสัปดาห์นี้ ที่เจอกันเนาะ เอ่อสนใจแล้วล่ะขอดูหน่อยนะว่าว่าว่ามันจะเป็นยังไงขอดูขอดูโอ้ไม่ได้ไม่ได้ตายหมดเลย จบเลย นะครับก็ นี่คือสิ่งที่เราจะทำกัน นะครับ โอเค อืมผมว่าละ มันถ้ามันเล่นไปมันทำคอนเทนต์ไปได้เลยมันมันแค่อัดนะ มีของของรางวัลมาให้ โอ้ ของดีของดี เออสังหารเสริมด้วยอายเขาโอเคขอบคุณมากครับสำหรับที่ติดตามสัปดาห์นี้นะเดี๋ยวจะพยายามหาคอนเทนต์มาให้นะไม่ว่าจะเป็นดนตรีความรู้ ข้อมูลต่างๆหรือบันเทิงนะประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับ